กินไอติมที่เซเว่นเซน วันนี้นะคะ นางเอกคะ นางเอก เอ้ย นางเอกคือยิ้มหวานแท้วะ
ใส่เสื้อหวาน
ใส่เสื้อหวานหวานนางเอก เออ วันเดียวซื้อกระเป๋าสามใบ ร่ำรวยจังเลย ทำอะไรบ้างนางเอก มากันสามคนดูตำบักหุ่ง กินปานผีภู พี่น้อง พี่น้องมาเด้อ มากินข้าวเด้อ มาเด้อ พี่พิมพ์มากินข้าว คุณยายแคท คุณยายแคท
เอาข้าวเหนียวมา เอาข้าวเหนียวมา ฮะ ข้าวเหนียว เอา ไม่ไหว
เป็นยังไงคะ อะไรซุบซิบอะไรกัน ไม่พอเหรอ ไปเอามา
เอาอีกค่ะ
จ้า ซื้อมาไว้ให้หลานข่อยนำนะ
ก็สิซื้อให้บักนายเหรอเรื่อง
เออ เอาสองชุดนะ
เอามาจากไหน
เอานายให้เอาไป 10 ไม้โลด
บ้า ไม่ 10 ไม้
เอากะเอื้อยเขาก็สิกินนำ ก็สิกินแต่ผู้เดียวซั่นบ่
หาไม้เหรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ถุงละห้าไม้